โอ้ถือพอดีพี่น้องเอ้า พี่น้องกันหาอยู่หากินของคนอีสานบ้านเฮาครับยกสะดุ้งครับพี่น้องเอ้า ถือพอดีตัวนี้มาฮอดนะครับ โอ้ ปลาทั่วปลา ปลาขาวสอยปลาขาวสอยพี่น้อง โอ้นี่ครับ ถือหลายครับถือหลายอยู่ นี่
อืม
บาทนี้กับบาท <laughs> นี่เอาเอายกยกขึ้นในเบื้องจักหน่อยกันนะได้หลายไป ปาดโทษพี่น้องนี่ครับ ประมาณหาหกโลได้แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศครับ อ่าการ หาอยู่หากินของคนอีสานครับมันมีการยกย่อนะครับอยู่ทาง อ่าเคียนหัวยางครับ อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามพี่น้อง มันนี้ก็พามาเบิ่งเป็น อ่ายกย่อยกสะดุ้งครับ เป็นสะดุ้งเล็กสะดุ้งน้อยนี่แหละครับ ช่วงนี้ มาลุ้นมาชมมาเชียร์ครับได้สิได้หลายบ่นะครับมาช็อตแรกกันโอ้หมานครับหมาน <laughs> นะครับ เอาพี่น้องมาเบิ่งต่อครับถือว่าอ้าวถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ปลาถือปลาคาบของก็หลายตัวนี้ ปลาคาบของก็ถือพี่น้องปลาคาบของก็ถือ นะครับใส่ปลาตัวตัวงามงามครับพี่น้องปลาปลาขาวสอย ปลาคาบของกับตัวใหญ่ขนาดแต่เพิ่นก็บ่เอา <laughs> มันปวดยากเนาะฮะ นะครับถือดีครับถือดีอยู่ อ่าบาทสองก็ยังถืออยู่นะครับ ปลาต่างปุ่นครับปุ่นขาวจากภาคเลยพี่น้องเอาเอาไปเบิ่งกัน ซูมซูมซูมเอาซูมอย่างเดียวพี่น้อง เห็นมีสะดุ้งอยู่สองหลังอันนี้เพิ่นกับของกมาเด้อพี่น้องเด้อปุ่นนะครับ ปลาผมสะอ่อนนะเพิ่น ปุ่นนะครับถือคักถือแน่ โอ้ย นะครับนี่ครับ ถือคักคือกันทางหมุนครับผม โอ้หมาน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  เอามาลุ้นกันต่อครับผมถือว่า
นั่นว่าแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะจะไปคืออยู่บ่ โอ้ยโดดออกจริงแล้วโอ้สุบตาสุบตายังเหลืออยู่ตัวหนึ่งอยู่ <laughs> เอาได้อยู่ครับได้อยู่ เอาคำคำแม่นสิถือดีบ่ครับธรรมดามันถือดีบ่ช่วงไหนมันถือ
บ่รู้ครับ แล้วแต่มันขึ้นนะครับ
โอ้แล้วแต่ช่วง
แม่นครับ
อ
เทื่อืก็ช่วงบ่าย
ม
ลางเทื่อก็ช่วงเช้า
ครับ แล้วแต่เวลาแล้วแต่อารมณ์ <laughs>
เทื่อมาเช้าก็บ่ได้
เด้ แสดงว่ามื้อนี้ถือดีอยู่เนาะ
แม่นครับ
สรุปมื้อนี้ก็ถือว่าโอเคนะเนาะ ตามที่เบิ่งพี่น้องก็ถือว่าได้หลายหลายเติบแล้วนะครับเพิ่นมาประมาณสี่โมงกว่าตอนนี้ก็ประมาณอ่าเที่ยงครึ่งนะครับก็ประมาณสองชั่วโมง สองชั่วโมงกว่าๆนะครับก็ได้ประมาณห้าหกโลนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม ถือว่าได้หลาย นะครับ
มัน มันเบาอยู่แต่ว่ามันอันนั้น สามเส้นแต่ว่าแปดศอกมันถึงว่าไง โอ้ขนาดขนาดที่สองเส้นนั่นไม่ใหญ่อันนั้น แล้วยัง ยังแล้วยังตัดออกเลยสองเส้น บ่ไหวแล้ว มันยกยาก อืม อืม
อืมข้างบนถึกดีอยู่ โดดดงเด้งดงเด้งคือกัน ให้เขาอยู่เขาอยู่ปลาเขา เอาเฮามาลุ้นต่อครับทางนี้เป็นจังไดจวดบ่จวดบ่ อุ้ย <laughs> บ่บ่ทัน บ่ถือ
เราใส่กระโปรงแล้วเราเราเรา เราบ่ได้เข้าหาเรื่อง เราใส่กระโปรงเอากระโปรงแบบหนาๆ ดันเขาดันเลย มันเป็นกระโปรงที่มันเป็นของขา
อึบเอามาลุ้นกันต่อครับพี่น้อง ถือบ่เอามาแล้วมาแล้ว เอาได้ตัวหนึ่ง ซุปตา ซุปตาได้มาพอดีครับนี่ครับ บรรยากาศ